目見るだけ。 Yes, hold on tight, it can be alright. We take it back 取り戻すのさ。
เป็นเกมที่มีชื่อว่า TESLAGARD นะ เป็นเกมแนว platfrom 2D นะ ก็2มิติก็น่าจะใช้หัวสมอง ซึ่งไม่รู้ว่าผมจะ cast จบหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้ก็มาแล้ว ผมเจอเกมเก่าเกมนี้น่าจะหลายปีแล้ว น่าจะเป็น10ปีแล้วหรือเปล่า น่าจะใช่นะผมว่า โอเคอะเราก็ยังไม่ได้เริ่มเล่นนะ มาดูว่าภาพข้างล่างก็ ข้างบนก็เป็น TESLAGARD นะ ข้างล่างก็เนี่ยมีเหมือนพ่อกำลังอุ้มลูกแล้วก็ ถือ พั่ว ถือพั่วหามพั่วไว้ข้างหลัง ถือลูกไว้ข้างหน้านะ โอเค มาดูกันเป็นไงฮะมาถึง บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมีผู้หญิงอยู่อะ ถามว่าใช่แม่ไหม เหมือนไม่น่าใช่นะ เพราะเขาหนีไปเหมือนไปฝากใครเลี้ยงหรือเปล่า วันเวลาผ่านไป โอ้ กี่วันวะเนี่ย โอ้โห หมุนยังไวเลยครับ อ๋อ จนเด็กโตเหรอ ใช่ไหมหิมะตกว่ะ ฝนตกว่ะ ผ่านไปกี่ฤดูกาล ก็ไม่ทราบเหมือนกัน โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ย มีคนมาฮะ ทำไมถึงมาล่ะ ดูตัวไหนวะ อ๋อ โอเค WASD นะ เออ WA โอ้ กระโดดไม่ได้ W นะ กระโดดเป็น space bar นะ โอเค เฮ้ย เมื่อกี้มีแมว แล้วก็หน้าคน ฝนตก โห ฝนตกมันยังละไล่ล่าอีกเหรอ เด็กนี้ก็ไม่ลื่นเลยนะ ถ้าตกไปนี่จะเป็นยังไง แพ้ใช่ไหม ถามใจเธอดูอะโอเค แล้วก็ต่อไปต่ออะ ถ้าพักปุ๊บมันจะตายแบบวะ เฮ้ย โอ้ my god ร่วงใส่หัว ปีนขึ้นไป โอ้ ปีนใช้ W แล้วไง โอ้ร่วงอะเมื่อกี้ไอ้เฮ้ยถ้าเป็นหิวนะผมตายเมื่อกี้ บอกเลย เป็นเมืองนะฮะ ดูทิวทัศน์ก่อน เป็นเมืองคล้ายๆยุคกลางแต่ว่าใช่หรือเปล่าน่าเหมือนยุคกลางนะ โอเค เหมือนยุคแบบ อเมริกาสมัยก่อนเดี๋ยวก่อนนึกว่าลงได้ ใครจะไปรู้วะ แป๊บหนึ่งแงะโดดเลย ไม่น่าถึง มันไม่ถึงอะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงอย่าทำผม อย่าทำผมนะครับ โอ้ my gosh ชื่อกับโดนเมื่อกี้ ไงต่ออะ เข้าไปต่อเนี่ยนะ โอ้เลื่อนดูข้างบนได้อะเมื่อกี้เลื่อนดูฉากข้างบนได้ ดูข้างล่างได้อยู่ โอเค เฮ้ยผม ไม่รู้ว่าไอ้ตรง โอ้โห มีคนอยู่ข้างหน้าอะ ทำไงดีวะ ฟ้าก็แลบฟ้าก็ผ่า โอ้ my god คงต้องขึ้นไปอะ เพราะถ้าไปชื่อ คือเราต้องวิ่งใช่ป่ะ โดดเลย เชี่ยมาตามมาปะ ไม่รู้ว่าไม่เห็น โอ้ข้างล่างคืออะไร โอ้แล้วมันให้เราลงไปข้างล่างทำไมเมื่อกี้ มีฉากให้ลงไปข้างล่างแต่ไม่มีอะไรเลย ผมก็แปลกใจ แต่เกมอ้าวไม่กันชื่อไหนกะชื่อไหนก็โดนสุเละนี่มันนะผมก็เซโอ้ตายเชื่อตกใจเมื่อกี้อยู่ดีๆมันก็โผล่หัวมาอ๋อตรงนี้มันทะลุไปตรงนู้น เอาเกาะตรงนี้ก่อนได้ คือแบบลงไปปุ๊บต้องรีบจำเนี่ยต้องรีบวิ่งเนี่ยไป let's go โอ้ชอ โอ้ชอโอ้โหเกือบตกนะฮะ โดดไปเลยโอ้โห จุดๆนี้โอ้ไฟช็อตด้วยฮะทุกอย่างมันดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคต่อเรากันทั้งนั้นเลยโอ้ my god โอ้โหไม่ใช่ไหนอ่ะโอ้แม่สุดกันนะ ตกไฟตาย checkpoint ตรงไหนครับเนี่ย เริ่มใหม่เลยอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะวันนี้ได้ทั้งวันอ่ะด่านเนี้ย กูจะตก ไอ้เหี้ยมันบังคับยากเหมือนกันนะมันลื่น ก็อ้างกูยังไง ไม่เกี่ยวเลย ฟังอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ยเนี่ยมันเอ้ยโดดข้ามไปได้เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเหมือนจะโดดข้ามได้เลยนะแต่ว่าผมไอ้ที่มันลื่นจริงๆมันวิ่งไวมาก โดดเลยข้ามทุกอย่างโอเคข้ามสีทันดอน let's go กระโดดไปฮะปล่อยฟ้าช็อตอะระวังนะจุดนี้ โดดเลยโดดต่อไปฮะด้วยใจทรนงโอ้ my god ฟ้าผ่าแป๊บๆแต่หมอแก้วมันเดินกุ๊บกับอ่ะฟ้าผ่าใส่เลยหนอไม่ทุ่มหัวก็แม่ก๋วยจั๊บโอ้ my god กูก็ไม่เห็นข้างหน้าไอ้เกมไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูตกไปตายทำไงอ่ะเออไม่ตายครับเอ้ยแต่ข้างล่างมีอะไรไม่มีนะโอ้ไฟข้างล่างนะโดดข้าม น่าจะต้องปีนขึ้นไปนะ กดที่อะไรครับเนี่ยโอเค กด W นะ โอ้โห โดดปุ๊บมันเกาะให้อัตโนมัติโอเคเกาะให้อัตโนมัตินะ โอเคอย่างนี้มันเกาะให้อัตโนมัติไม่เกาะให้นี่ เรียบร้อยนะ โอเคฉากนี้ oh my god oh my god เดี๋ยวก่อนนะ คือมันตามตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ ฉันไม่ยอมแพ้พวกนายหรอก ผมก็ถึงว่าอยู่โอ้โหเป็นจริงชีวิตจริงๆนี่เด็กปีนมาได้ขนาดนี้กูว่า ตกไปตายปะวะ ไม่รู้ว่ะ รู้เหมือนกันว่าอะไรกันซะตัวเบลเลอร์เลยครับตัวเบลเลอร์เลยครับพี่น้องครับอย่าตามผม พี่หัวร้านอย่าตามผมพี่ลุงหนวด โอ้ my god เจ้ยไม่ได้เล่นเกมแบบนี้นานหัวใจเต้นรัวๆเลยทีเดียวเชียวโอ้ my god โอ้ my god โอ้ชนโอ้โหเอาพุงอ้วนๆมาชนผม โอ้ my god ตกลงไปเลยไม่ตายอะโอ้โหเกมนี้ดีไซน์มาดีจริงๆเลยอะ มันไม่ให้ตายมันก็ไม่ตายแล้วบทจะตายก็ตายง่ายขึ้น ผมแล้วงงใจ ตรงนี้ต้องไปต้องกระโดดขึ้นข้างบนนะโอ้โหเอเคละ โอเคอาณาจักรอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ มีไฟขึ้นแวบๆอ๋อเป็นสะพานนะ ตามมาไม่ได้เลยสิ ไปเลยครับบ๊ายบายโอ้โห ภาพเปลี่ยนนะเหมือนเป็นอาณาจักรอะไรสักอย่างกลับได้อะกลับได้แค่ประตูอะ โอ้ โห กดทางนี้ ฉันจะเป็นยังไง เกมชื่อว่าเท รากาคืออะไรอะเป็นเมืองเหรอ แอสการ์ดใช่ไหมอันนี้เทรากาดก็น่าจะเป็นเมืองแห่ง อนาคตหรือเปล่า น่าจะใช่ เฮ้ยมีคนตายด้วย มีศพนะฮะตรงนี้ ข้างบนเป็นคนกำลังไล่มาไล่เราอยู่ยังตามไม่เลิกเนาะ ยังตามไม่เลิกอีกเนาะเอ้ยไม่รู้ว่ามันมีอันนี้หรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรนะ achievement อะ โอเคกดอะไรอะครับ กูไม่รู้เฮ้ย เฮ้ยมันคืออะไร ยังไงฮะ ว่ามันผลักไม่ได้ใช่ไหมต้องกระโดดข้ามไหม อ๋อเป็น อ้าวแล้วยังไงอะมันต่างกันยังไงวะอ๋อนี่เป็นรอยขึ้นแล้ว ถ้าไปแตะไอ้หุ่นยนต์แล้วมันจะเป็นกระแสไฟฟ้าเหรอ อ๋อเป็นเกาะให้เราโอเค let's go ไปต่อฮะ อ๋อเมื่อกี้มันก็เหมือนสอนเล่นนะ อันนี้ให้เราลอยขึ้นเอาทีนี้ไม่ขึ้นเอ๊ะ แปลกใจจังเมื่อกี้ขึ้นตอนนี้ไม่ขึ้นแล้ว เอาตายไหนบอกมีเกาะ ให้ตายเถอะโรบินเกาะปลอมๆสินะ คือไปต่อได้อ๋อคือมันต้องใช้กระแสไฟฟ้านี่ป่ะ โอ้ my god เออโอเคเดินไปฮะเดินไปเดินไปเดินไปครับเดิน ไปเรื่อยๆเลยอ่ะ เอ้ยโดดโดดเชี่ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ยเดี๋ยวก่อนไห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 นโดดโดดอ๋อต้องขึ้นตรงกลางนี้เดี๋ยวแป๊บนึงฮะแป๊บนึงแป๊บนึง โอเค ข้าฝั่งนู้นมีอะไรบ้างอะไม่มีฮะ ออกไปเรื่อยๆเลย Let's go ตอนแรกน่าจะง่ายอยู่ตอนหลังน่าจะยากเอ้ยมันมีขึ้นข้างบนกับไปทางซ้ายเอาไงดีครับ เชี่ยอะไรวะแป๊บนึง อ๋อเป็นหน้าจอเราโยกเองนะ ลองขึ้นไปข้างบนก่อนนะ เออทางซ้ายมีอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้คือต้องไปทางนี้ก่อนใช่ไหม ได้มืออะมืออะไรไม่รู้แต่ที่รู้น่าจะเป็นพลังโอ้ มันต้องลองใช้ป่ะทุกคน แล้วอ๋อเปลี่ยนให้เป็นรอยขึ้นได้ใช่ไหม เปลี่ยนกลับไม่ได้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เปลี่ยนกลับไม่ได้ทำยังไงได้ครับเนี่ย My God คือแล้วผมต้องไปยังไง <laughs> เอ้ยทางนี้ทางเหมือนจะไปได้แต่ว่าเหมือนจะตันยังไงสักอย่างฮะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างไปดูข้างล่างก่อนแป๊บหนึ่งครับ Let's go ผมไม่ได้ดูตัวอย่างดูเกมอะไรมาก็มาเล่นดื้อๆเลยอะ ไม่รู้เกี่ยวกับอะไรกับเกมเลยนะเหมือนยุคโรมันนะสักอย่างอะ อเมริกากลางเหมือนอันนี้เหมือนโบสถ์เลยเอ้ยอยู่ข้างนอกเหรอ เอ้ยเดี๋ยวก่อนมีอะไรข้างบนนะเนี่ยเห็นปะ เห็นอะไรข้างบนอะเอ้ยมันเอาไม่ได้เหรอถามจริง ไอ้ข้างบนเมื่อกี้ที่ขึ้นไปก็เหมือน คือแค่ไปเอาถุงมือใช่ไหม โอเคข้างบนเราไม่รู้ว่าคืออะไรด้วยฮะเพราะเราขึ้นไม่ได้ ติดนะ โอเคก็เหมือนให้ปรับสีอะโอเค let's go เฮียเหมือนกูต้องเล่นสองมือแล้วทีนี้ คือต้องเล่นสองมือแล้วนะครับ ติด โอ้เป็นอะไรอ่ะโอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้เราโดนนี้เราลอยอ่ะคือแบบ ให้มันให้เราไปไหนอ่ะแป๊บนึง คือแบบไปตรงๆเลยเดี๋ยวปล่อยเลยปล่อยเมาส์เลยอ๋อเราก็ต้อง เลี้ยงเหรออ๋อหรือเหรออ๋อเราต้องใช้เปล่งพลังงานสีฟ้าป่ะ ไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึง แปลกใจจัง โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงไงแป๊บนึง ในสีแดงกันในสีฟ้าวะสีฟ้าปึ้ง คือขึ้นไปข้างบนตรงนี้ใช่ป่ะเออน่าจะใช่อะเพราะไปได้ตรงเดียว เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ถึงอะแป๊บนึงแป๊บนึงผมพลาดเอง โอเคน่าจะไปตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันเรามาเมื่อกี้นี่ว่าเฮียอะไรครับเนี่ย ไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึง อ้าวไอ้เฮียต่อยก็ ไปได้แล้วอะไร <laughs> แค่ต่อยก็ไปได้แล้วเหรอครับเดี๋ยวแป๊บนึง มันเหมือนแม่เหล็กเหรอหรือมันยังไงกระโดดต่อยได้ไหม โดดต่อยได้ด้วยณจุดนี้น่าจะเพิ่มความยากให้เราอย่างแน่นอนปีนขึ้นได้นะครับแป๊บนึงน่าจะขึ้นไปข้างบนนะ เพราะว่าข้างล่างมีกระแสไฟฟ้า ยังไงวะ อ๋อกดลงแล้วก็กดต่อยใช่ไหมโอเคเป็นสะพานให้เราข้ามได้ฮะโอ้โหยังเริ่มใช้หัวแล้ววะ ผมไม่ถนัดกับเกมใช้หัวเลย โอเคตัวนี้เป็นมิตรเรานะ ไม่รู้มิตรแท้หรือศัตรูที่ถาวรแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ไอ้ข้างล่างนี่แปลกๆว่ะ เราต้องจิ้มอะไรปะ จิ้มไปแล้วอ่ะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่ว่าจิ้มไปแล้วอ่ะณจุดนี้ ต่อยขึ้นไปข้างบนเอ้ยนี่ได้แล้ว เรื่องทำไมเมื่อกี้ไม่ได้ครับ อ้าวเฮียแล้วกูจะขึ้นยังไงอ๋อปรับไปขึ้นนะกระโดดขึ้นไปก่อนนะ แล้วก็ต่อยข้างล่างโอเคแล้วก็รีบโดดเหรอมันจะไวมันไวเกินเมื่อกี้เดี๋ยวแป๊บนึง สีฟ้าใช่ปะ หลบ สีแดง ใช่ปะเอาโดนสี อ๋อไม่เป็นไรไม่ตาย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 อ๋อมันทำให้เราโดดได้แป๊บนึง โอเคเราถึงแล้ว ถ้าสีแดงสีฟ้ามันมาโดนกันมันจะเป็นอะไรบอกวะผมไม่รู้ไง ตรงนี้กลับไปทางเดิม กลับไปทางเดิมเพื่ออะไรอะ เพื่อเปลี่ยนเส้นทางเนี้ยหรอไม่ใช่เนี่ยเราไปได้แล้วโอเคผ่านหนึ่งโอ้ my god โอ้ดีนะไม่ตาย คือครับพี่ผมยังไม่ได้ตั้งใจเลยครับเดี๋ยววันผมขอขึ้นไปก่อนดูข้างบนก่อนมีอะไรอะว้าเซอร์เบอร์เฮ้ย ไอฝั่งนู้นมันมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลยอะแป๊บนึงนะเราต้องขึ้นฝั่งนี้ก่อนเหี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ my god อีกทีนึง ทีหนึ่งเบบี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคถึงแล้วเป็นเหมือนบ่อเลยเนี่ยเก็บได้ปะ ต่อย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 สีแดงต่อยสีฟ้าไม่ได้โอ้โห my god เอ้ย นี่เหมือนเป็นฉากต่อไปไอ้เงาตัวมืดๆอะไรเมื่อกี้มาแล้ว <laughs> มีศัตรูนะฮะเกมนี้ โอเคเราต้องไปข้างล่างนี้ก่อนแน่ๆเลย เพราะไงเราก็ต้องกลับขึ้นไปใช่ไหม มีสายฟ้านะฮะ โอ้ถ้าเราโดนเหมือนเป็นสนามพลังงานแม่เหล็กนะเมื่อเราได้รับพลังมาเหมือนมันจะผลักเราไปทางตรงทิศที่มันให้ไปนะอย่าไปโดนง่ายๆล่ะ คือถ้าสีแดงน่าจะตรงกันข้ามบ้านี่ไงมันจะผลักเราจริงๆอะโอ้ my god ตายเลย ผมจะต้องไปให้ถึงฝั่งฝันที่เรา ฝันไว้ ให้ได้เลย อย่าไปโดน ไอ้ตุ๊กตานั่นนั่นซะ อย่าไปโดนมันนะโอ้ my god เกือบไปแล้ว โอ้ my god โอเคไม่มีพลังงานแม่เหล็กอะไรทั้งสิ้นนะแต่วันนี้โอเคมันน่าจะโดนไฟช็อตตายโอเคเราไปได้นะโดดเลย โอ้ my god มีหนอนแน่มีหนอน หนอนตัวนี้เอามาต่อยได้อะโอเคแต่มันร่วงไปแล้วโอเคไม่เป็นไรนี่ ถ้าเป็นสีฟ้าเป็นโดนปุ้งโอเคมันเป็นทางให้เราไปได้แล้วเมื่อกี้แป๊บนึง โอเคโดนไม่รู้ว่าตายหรือเปล่านะครับแต่ว่าจะไปดูมันเลยดีกว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันโดนตายหรือเปล่าโดนตายไหมไม่ตายอะมันเป็นมิตรกับเราเนาะ ต่อยไม่เกิดอะไรขึ้นนะแป๊บนึงน่าจะต้องขึ้นไปข้างบนน่าจะใช่อ่ะแป๊บนึง เราขึ้นไปข้างบนนะ ต่อย ต้องต่อยสีอะไรครับพี่ ไม่เห็นขึ้นเลยอ่ะ แป๊บนึงโดดไม่ถึงครับโดดไม่ถึงครับ ถึงแน่ๆเลย ไม่รู้ต้องใช้ตัวอะไรข้างล่างหรือเปล่าผมก็ไม่รู้อ่ะแป๊บนึงไอ้เหี้ยโดดขึ้นไม่ได้โดดกลับไปไม่ได้แล้วอ่ะ ได้ปะโดด เฮ้ยโดดไม่ได้เหรอบ้าโอ้ได้อยู่เฮียตกใจเลยนึกว่าไม่ได้แล้ว ต้องสีอะไรต่อ ไม่ได้แล้ว ยังไงวะแป๊บนึงนะ อ๋อเหมือนพลังมันไม่แน่นอนวะ เดี๋ยวผมลองต่อยสีหนึ่งไปอะ อ๋อมันจะดูด อ๋อเหมือนขั้วบวกขั้วลบอ๋อเข้าใจแล้ว อันนี้หนักอันนี้ติดหนึบเลยอะ ติดหนึบเลยคานไปก็ไม่ได้เป็นกรรม แป๊บหนึ่งกูต้องทำอะไรกูต้องไปเปลี่ยนสีไอ้นั้นใช่ไหม ไม่รู้ว่าแป๊บหนึ่งไอ้เหี้ย ต้องเล่นไงวะ โอเคนี่ไงได้แล้วเป็นสีแดงโอเคต้องเปลี่ยน ขั้วฮะอันนี้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าโดดขึ้นไปโอ้ my god โดดเป็นสีแดง ไปได้ป่าวะได้อยู่มั้งโอเคได้อยู่ฮะ เหี้ยเหมือนมาไกลเหมือนกันนะเรามาท่านตายอ่ะมันเลือกได้ป่าวะไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเลือกได้หรือไม่ได้ แต่ที่รู้ๆไอ้ตรงนี้มันต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆเลย หรือว่าเราต้องไปขึ้นไปตรงสีฟ้าๆนั่นวะแล้วเราขึ้นไม่ได้แล้วทำไงดีอะ โอ้ my god ขึ้นไม่ได้แล้วอะ เหมือนเราจะพลาดอะไรไปใหญ่ใหญ่หลวงเลยอะแป๊บนึง คือมันขึ้นไม่ได้แล้วอะ เข้าใหม่มันจะขึ้นได้ปะแป๊บนึงนะ โอ้เป็นสีฟ้าสีแดง โอเค สีฟ้า โอเคขึ้นได้โอ้เฮียมันต้องใช้ ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบเหมือนกันนะ <laughs> ต้องใช้ความเหงางี้เหรอ อันนี้น่าจะ เป็นสีฟ้าป่ะ ไม่ใช่สีแดงไม่เกี่ยวกันนี่กัน อันนี้น่าใช้อันนี้ใช้ได้ต้องใช้ โอเคแล้วเราก็ต้องลงมาข้างล่างตรงนี้แล้วก็ข้ามบอดไป อันทรนงแขนคุณไม่ได้เพราะว่ามีแผงกั้นอยู่อะ ตายเลยกู โอ้ my god ท่านผู้ชมที่รู้สึกเบื่อหรือรู้สึกท้อแท้ใจให้มาดูผมเล่นได้นะแล้วคุณจะรู้สึกท้อยิ่งไปดูเดิม ต้องอะไรสักอย่างแน่ๆนี่ไงโอ้ my god my god หมดสักทีเถอะโอเคอย่าโดนอย่าโดนฉันอย่า โอ้ my god สายฟ้าจ๋าอย่าโดนฉันเลยอะ โอเคฮะล่วงมาแล้ว สายฟ้านี้โอ๊ยโอ้ my god กูเลยเชื่อเลยกูต้องมาเล่นใหม่ใช่ไหมเนี่ย มาเอาเจอปัสปื้อันนี้ไอ้นี่กูลืมซ้ายขวาแล้วเนี่ยเป็นสีแดงกับสีฟ้า สีขวา ขวาร้ายซ้ายดีจำไว้แค่นี้ก็พอแล้วครับจริงๆโอ้โหดูดเลย มันก็หล่นมาพอดีกูเลยแป๊บนึง ไออันนี้ต้องโดนนะเราอันนี้เราต้องโดนนะแป๊บนึง โอเคแล้วก็ดูทรงอะดูทรงเขาเรียกว่าดูทรงดูทรงอะ โอ้อย่าดูดอ้าดูดนานเลยดูดติดตึกติดทนนานโอ้ my god โอ้โหเกือบตาย ชิวาว่าคุงโอ้ my god ลูกครับหมาก็มา ข้างล่างมีอะไรบ้างไม่มีแล้วมั้ง โอเคดูดกูใหญ่เลยอ๋อคือเราต้องใช้ไอ้ตัวนี้ดูดเข้าไปแป๊บนึงโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงกับพี่ครับหลีกแป๊บนึง <laughs> เอาเราก็ต้องอยู่ข้างบนนี้ก่อนแป๊บนึง เชี่ยเพราะมันต้องโดนทันทีไปทันควันเลยเว้ยโอเคไปเลยเพื่อน ทีฮะหมดตรงนี้พอดีน่าจะใช้แรงอะไรสักอย่าง เกี่ยวเหี้ยกันปะ แล้วกูจะไปยังไง แล้วกูจะไปยังไง คือต้องไปฝั่งนู้นแหละจริงๆแล้วอ่ะไปข้างล่างไม่ได้มีแต่ไฟฟ้า โอ้ my god เดี๋ยวก่อนกูยังไม่ทันตั้งตัวเลยเพื่อนโอ้พาไปไหนครับเนี่ยพี่ ข้ามอะไรมามั่งแล้วก็ไม่รู้ต้องไปข้างล่างหรือไปข้างบนครับพี่ พี่ไม่บอกผมเลยอ่ะพี่เล่นไม่บอกผมเลยอ่ะ นี่ดิโอ้ดีกลับไปโอ้ my god ดีกลับไปใช่ไหมครับ คือเหมือน ไอ้ข้างล่างมีอะไรก็ไม่รู้ตกไปได้ปะตายครับ <laughs> ตายครับ เกมแม่งหลอกกูทุกอย่างเลยเพื่อน โอ้ my god มืดว่ะเฮ้ยมองอะไรไม่เห็นน่ะ ก็มองเห็นอยู่ตัวละครเรามืดๆแต่ไม่รู้จอผู้ชมเห็นหรือเปล่านะมาแล้วโอเค กราบสวัสดีฮะวันนี้อยู่กับผมในเกมที่มีชื่อว่า TESLAGARD กันอีกเช่นเคยฮะวันนี้เราก็มาต่อจากตอนเดิมนะก็จำมัดไม่ก็ได้ละโอเควันนี้เราก็มาอยู่เจ้าตัวอะไรไม่รู้คล้ายๆไดโนเสาร์นะเอาแต่เงยหน้าขึ้นมาข้างบนโอเคก้มหน้าได้โอเค let's go ฮะ มาแล้ว <coughs> สังเกตได้อย่างหนึ่งจาก ก่อนจบคลิปที่แล้ว กระโดดเข้าสายฟ้าทำไมครับเนี่ยผม ถ้าผมแหกปากให้ใคร ไม่ชอบประการใดก็ขอโทษด้วยนะตอนแรกมันจะต้องดูด สูดกล่องเข้าไปปะสูดไป สูดไป สูดไปสูดไปเยอะๆมันจะพ่นไฟมานะต้องสังเกตตอนที่มันพ่นไฟนั่นแหละ เราต้องให้มันกินจนอิ่ม กินจนหนำกินจนหนำสำราญ มันจะระเบิดเงี้ยต่อไปมันก็จะพ่นไฟนะนี่มันจะพ่นไฟโอ้ my god ผมหลบไม่ทัน <laughs> แป๊บหนึ่งฮะ Let's go 2000 years later ตอนแรกมันยังไม่พ่นนะมันจะพ่นตอนช่วงประมาณเนี่ยเราสามารถดันได้นะดันแล้วก็วิ่งแต่อย่าไปดันนะอย่าไปดันมากนะ ผมแนะนำให้อยู่แถวริมริมไว้ <coughs> เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะพ่นมาช่วงเนี่ย ถ้ามันเข้าปากปุ๊บระเบิดปุ๊บอะผมแนะนำนะ ว่า อยู่ แถวแถว ริมนี้ไว้เลยฮะนี่อยู่แถวริมนี้ไปเลยเพราะมันจะพ่นไฟมาแน่นอนนะนี่นี่นี่ แล้วน่ากลัวมากฮะแม่งอ้าวพ่นมากลับมาอีกทีเหรอ <coughs> มาเล่นจนผ่านอ่ะวันเนี้ย เฉยคือต้องผ่านแบบนี้นะฮะไม่ผ่านไปเล่นต่อไม่ได้นะครับ นี่ฮะจุดลำบากของนักแคสเกม นักแคสเกมพุงอ่ะ เฮ้ยดูดไปไม่เข้าปากวะ แบบต้องเยอะด้วย โอ้ shit Holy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  shit มีระเบิดแล้วระเบิดแล้วที่รัก เดี๋ยวแล้วมันจะพ่นไปแล้วอะโอ้หลบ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 มันวนมาอีกทีนึงหลบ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 โอเคมันถูกไปแล้วอุ้ยมันอุ้ย มันทำให้สะเทือนฮะแล้วหนึ่งโอ้โหไม่ก็ไอ้เจ้านี่ฉลาดจริง แต่ยังดีนะมันมีจังหวะเตือนอยู่นะเราต้องดูดีๆมันเจอบอสเลยอ่ะ มันไม่ระเบิดฮะถ้าระเบิดปุ๊บนี่ผมไม่ค่อยชอบเกมเจอบอสเท่าไหร่อะเพราะว่า มาแล้วแป๊บนึงหลบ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  ไม่รู้ต้องอีกกี่ตาไม่รู้กี่ตากระเด็นกี่ตากระเด็นกระเด็นโอ้โหโอ้จะตายโอ้ยเชี่ยเอ้ย my god เจ๊ชื่ออะไรกันโอ้ my god โอ้ my shit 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 โอ้โหสายพานไวมากครับ มันจะโอ้มันจะไวขึ้นอย่างนี้ไม่ไหวว่ะทุกคนตอนนี้โอ้โหจะตาย ที่ต้องคอยหลบเนี่ย โอ้โหไม่ก็ อันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่ต้องหลบอันใหญ่ต้องหลบอันใหญ่ต้องหลบโอ้ระเบิดอีกแล้วระเบิดอีกแล้ว กูโดนพ่นแน่ๆ ใช่ไหมโอ้ตายโอ้มันพังแล้วโอ้ my god ไอ้เฮ้ย โคตรยากเลย มือผมนี่แทบค้างฮะสำหรับใครที่ว่าไม่ยากก็ไม่อาจจะไม่ยากนะแต่ว่าสำหรับกูยากเหลือเกินนะ ฝั่งนี้มันมีอะไรหรือเปล่าผมว่าวันนี้เราก็พอกันแต่เพียงเท่านี้ฮะก็โอ้เป็นสายพานนะโอ้ my god เหมือนเป็นบอสเลยสักอย่าง โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ฮะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ